คุณผู้ชมครับในส่วนของบ้านเราก็จะมีกฎหมายใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า กฎหมายเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมระบบสวัสดิการของชุมชนคือกฎหมายเนี่ยจะให้มีการรวมตัวกันจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน
ค่ะ
ในระดับตำบลหรือว่าเทศบาลขึ้นมา ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณสลิตาพันลึกครับ
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจเคยได้ยินคำว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนนะคะ ซึ่งเป้าหมายของกองทุนนี้ก็คือ เพื่อที่จะช่วยเหลือรองรับแล้วก็ดูแลประชาชนที่ไม่มีสวัสดิการรองรับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาค่ะ ซึ่งณตอนนี้เขามีการเสนอพระราชบัญญัติเพื่อให้มีกฎหมายรองรับระบบนี้ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันค่ะ กับคุณแก้วสังชูประธานผู้ริเริ่ม เสนอกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมระบบสวัสดิการของชุมชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแก้วค่ะก่อนอื่นเลยขอถามเลยนะคะว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนนี้คืออะไรคะ
ครับผม คือกองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยถ้าพูดในหลักของธรรมะเนี่ยคือเป็นกองบุญ
ค่ะ
ที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันบริจาคนะครับหรือสมทบเข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นกองบุญเป็นเงิน
ค่ะ
ไว้ดูแลเมื่อเวลาเขาทุกข์ยากลำบาก
อืม
นะครับรวมตัวกันคนวันละบาท
ค่ะ
นะครับนี่หลักการของมันความเป็นเจ้าของกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
อืม
นี่สาระของมันมันไม่ใช่เงินออมนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเงินออมเงินฝากไม่ใช่เป็นเงินทำบุญที่ทุกคนเนี่ยร่วมทำบุญร่วมกันแต่ทำบุญครั้งนี้เป็นทำบุญคุณภาพชีวิตของเขาเอง
อืม
นะครับมีหลักการบริหารโดยคนในชุมชนเนี่ยเป็นหลักในการบริหาร
ค่ะ
นะครับ
เป้าหมายของคนที่จะเข้าในระบบสวัสดิการนี้คือผู้ที่ประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
คือทุกสาขาอาชีพเราไม่เว้น
อืม
นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับไหน
ค่ะ
ล่างสุดก็เอาบนสุดก็เอา
อืม
นะครับเราไม่ได้เว้นเราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรนี้เราสร้างหลักการว่าอะไรที่ไม่มีชนชั้นอะไรไม่มีอะไรไม่มีระดับเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงกองทุนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของระบบสวัสดิการชุมชนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นที่สงขลาจากพี่ชบยอดแก้วท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ
ค่ะ
ท่านเป็นคน ริเริ่มในการคิดและทำเรื่องนี้ก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนคือพช.เพื่อต้องการให้พช.เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเพราะตามเจตนารมณ์ของพช.เนี่ยส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ
และท่านไปทำมันได้สัก2 ปีเนี่ยท่านได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาทำแบบงานวิจัยด้วย
อืม
และหลังจากนั้นก็ทางสถาบันเห็นว่าเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญ และก็เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสถาบันด้วยที่จะส่งเสริมให้ชุมชนมันเข้มแข็งเป็นเมนูหนึ่งของสถาบันนะ
ค่ะ
ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยจัดทำสวัสดิการ
อืม
และหลังจากนั้นพี่ชบก็เดินสายดำเนินการตั้งแต่ปี 48 จนมาถึงปัจจุบัน
15 ปีแล้ว
15 ปีแล้ว แต่ว่าหลังจากในระหว่างดำเนินการตั้งแต่ปี 48 แต่มันมาเห็นผลในเชิงขยายที่สู่พื้นที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เมื่อปี 53 ที่ตอนนั้นรัฐบาลท่านเอ่ยนามได้นะครับอันนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
ค่ะ อืม
เราก็ได้เสนอเรื่องนี้ และผ่านคุณหญิงสุภัตราและผ่าน ใครต่อใครขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นด้วยไปศึกษาแล้วเห็นด้วย
ค่ะ
ก็ตั้งงบประมาณขึ้นมาสมทบเป็นประกาศเป็นวาระขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราจะขยายจากเดิมมี200กว่าตำบลกว่ากองทุนเนี่ยกลายมาเป็นเมื่อปี53เนี่ยและถึงปัจจุบันเนี่ยเรามี
ค่ะ
5,000 กว่ากองทุนมีสมาชิก5ล้านกว่าคนและก็มีเงิน10,000 กว่าล้านในหมื่นกว่าล้านเนี่ยเป็นเงินสมทบเป็นเงินบุญของชาวบ้านวันละบาทเนี่ย
ค่ะ
60 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เงินจากรัฐก็ส่วนหนึ่ง
อืม
และก็เงินจากท้องถิ่นและก็จากอื่นๆเนี่ยที่เขามาบริจาคอันนี้คือเรื่องที่ไปที่มานะครับ
ค่ะ แล้วการช่วยเหลือของเขานี่เป้าหมายของเราคือช่วยเขาทำอะไรบ้างอะคะ
หลักของเราเนี่ยตั้งหลักอยู่ที่คุณภาพชีวิต
ค่ะ
เมื่อเขามีความเดือดร้อนเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเมื่อเกิดภัยวิบัติเกิดวิกฤตแม้แต่โควิดเนี่ยเราก็ช่วยทีนี้คำว่าช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่แต่สมาชิกนะช่วยทุกอย่าง
ค่ะ
ช่วยทุกคน
อืม
แม้เงินทอดผ้าป่าเราก็ทอดผ้าป่า ทำบุญในคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของเขานะเราก็ต้องดูแลบทคำว่ารักษาพยาบาลเนี่ยเราไม่ใช่เงินรักษาพยาบาล
ค่ะ ไม่ใช่ประกัน
ไม่ใช่แต่ว่าการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีอยู่แล้วบัตรทอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราเองเนี่ยให้เป็นเวลาเขาไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่มีค่ารถไปโรงพยาบาล
อืม
เขาไม่เวลาสามีป่วยภรรยาไปเฝ้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเงินที่จะจ่ายโรงพยาบาลไอ้นี้เราก็ดูแลตรงนี้แหละดูแลที่รัฐเนี่ยยังดูแลไม่ถึง
อืมคือทุกอย่างจะไม่ไปซ้ำกับที่รัฐมีอยู่แล้ว
ไม่ไปต่อยอด
ค่ะ
ไปเติมไปต่อยอดนะครับ
ณตอนนี้เรามีกำลังผลักดันกฎหมายรับรองเป้าหมายที่เราอยากจะให้มีกฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติตรงนี้เพราะอะไรคะ
คือมันมีวัตถุประสงค์หลักนะคือการร่างกฎหมายต้องมีวัตถุประสงค์ว่าคืออะไรคือที่ผ่านมาเนี่ยก่อนจะถึงกฎหมายฉบับนี้เราก็ได้วิเคราะห์ได้ศึกษากองทุนการเงินต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เพราะเงินมันมากขึ้นเนี่ยมันล่อแหลมมากขึ้นมีความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยก็มีการสะท้อนจากสมาชิก 5,000 กว่ากองทุนเนี่ยประชุมครั้งใดจัดสมัชชาที่ใดเนี่ยก็บอกว่าเมื่อไหร่เราจะมีพรบของเราเองนะครับ
ค่ะ
ก็เลย จากความคิดเหล่านั้นเนี่ยคณะกรรมการร่วมกับสถาบันเนี่ยมาศึกษาพอศึกษาเสร็จเราก็มาร่างพรบนี้ขึ้นมาเนี่ยพรบนี้วัตถุประสงค์2วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกเนี่ย
ค่ะ
จะยกระดับกองทุนสวัสดิการเป็นนิติบุคคลเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทำไมต้องเป็นนิติบุคคลเพราะ มีคนมาบริจาคเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปหักล้างภาษีได้แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลมีกฎหมายรองรับเราสามารถหักล้างภาษีได้
ค่ะ
เหมือนกับCSRระหว่างตัวบริษัทกับตัวองค์กรชุมชน ตัวที่2ประเด็นที่2เพื่อรองรับความเสี่ยงเพราะในวันนี้กองทุนสวัสดิการเนี่ยมันเติบโตทั้งคนทั้งเงิน
ค่ะ
บางกองทุนมี5 ล้าน10 ล้าน นะครับแล้วคนก็ 3,000 4,000 เนี่ย แล้วเราจะต้องการที่จะป้องกันให้คนดีๆเนี่ยอย่าเกิดความเสียหายทางสังคม
อืม
ถ้ามีกฎหมายรองรับขึ้นมาเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายส่งเสริมที่เขียนว่าส่งเสริมระบบสวัสดิการ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ การจัดการสวัสดิการไม่ใช่คือส่งเสริมใครพร้อมที่จะเดินเข้ามาก็ได้อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักนะครับ
บังคับ ค่ะ พูดถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัติตอนนี้นะคะมันเป็นกฎหมายแบบไหนอะคะ
คือกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่กฎหมายบังคับนะเป็นกฎหมายส่งเสริมให้คนเนี่ยที่เข้ามาร่วมกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ยกระดับนะครับไม่ได้บังคับ
ค่ะ
เข้ามาโดยความสมัครใจแต่กฎหมายเป็นแค่เครื่องมืออันนี้สำคัญนะไอ้ที่ผ่านมาเราเคยร่างกฎหมายมาแล้วแต่มันเกิดเป็นกฎหมายบังคับพอบังคับขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความแข็งตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวชาวบ้านตัวชุมชนเนี่ยมันกว้างมากเราก็เลยเป็นกฎหมายส่งเสริม รับทุกคนรับทุกเรื่องที่จะเข้ามาส่งเสริมให้กองทุนการเนี่ยมันยกระดับขึ้นไปเป็นหลักใหญ่ของการพัฒนาในคนในชุมชนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ คือทุกคนก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นมาช่วยกันร่างพระราชบัญญัตินี้ได้หมด
ได้ทั้งหมดเป็นพื้นที่กลางก็แล้วกันให้กับคนแต่กฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือ นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รู้จักเรื่องของระบบสวัสดิการของชุมชนมากขึ้นแล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแก้วสังชุงมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ